เรื่องงานเขาก็รักนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อมั่นมากคือครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแล้วเขาก็รอมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะจนวันหนึ่งเขาก็มาเจอพระเอกคนนี้อะไรเงี้ยแอนว่าเขาเป็นคู่ที่แบบ เหมาะสมแล้วก็ลงตัวที่สุด สิ่งที่ ดีใจที่ว่าเออคนสองคนมาเจอกันก็ดีใจกับเขาก็อยากให้เขาแบบมีความสุขมากๆแล้วก็มีลูกด้วยกันเร็วๆนะคะ
คุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าทำให้หลายคนค่ะที่มีการติดตามคู่นี้กันมาอย่างยาวนานนะคะเพราะว่าเขาก็คบกันมานานสิบกว่าปีแล้วเนาะพากันเสียดายค่ะสำหรับคู่รักคู่สามีภรรยานะคะก็คือคุณอั้มอธิชาติแล้วก็คุณนัทมีเรียค่ะที่ล่าสุดเนี่ยทางด้านของคุณนัทมีเรียเองก็ออกมาเปิดใจนะคะแล้วก็ออกมาตอบสื่อมวลชนชี้แจงแถลงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่หลายคนสงสัยแล้วก็คาใจมานานจริงๆค่ะสุดท้ายเธอก็ประกาศยุติความสัมพันธ์รักจบรักสิบห้าปีนะคะแล้วก็จบกันด้วยดีค่ะยังสามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้เหมือนเดิม ทีนี้ค่ะหลังจากที่ออกมาประกาศจบนะคะก็ในโลกโซเชียลพากันไปย้อนวันวานไปนึกถึงอดีตค่ะครั้งที่คุณนัทมีเรียเนี่ยมีการเข้าพิธีวิวาห์กับคุณอั้มอธิชาติทั้งคู่มีการจัดงานฉลองมงคลสมรสกัน แล้วก็มันมีบางช่วงบางตอนค่ะที่คุณแอนทองประสมเพื่อนสาวคนสนิทของคุณนัทมีเรียเนี่ยขึ้นไปอวยพรให้ทั้งคู่อย่างสุดซึ้งเลยค่ะหลายๆคนก็คิดถึงความรักความผูกพันที่ทั้งคู่มีให้กันนะคะเพื่อนก็อวยพรกัน คือคุณแอนบอกว่าจริงๆแล้วทั้งคู่เนี่ยให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวมากก็ฝากถึงคุณนัทนะคะทั้งในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องรักแต่สิ่งที่เขาเชื่อมั่นมาตลอดเลยก็คือครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็รอมาตลอดจนวันหนึ่งมาเจอคนคนนี้ แอนเลยคิดว่าเขาเหมาะสมกันมากดีใจที่เขาได้เจอกันอยากให้เขาเนี่ยมีความสุขมากๆมีลูกด้วยกันเร็วๆหลังจากที่คุณแอนพูดจบค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าทางด้านของคุณนัทมีเรียเองเนี่ยก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เพราะเพื่อนรักอวยพรขนาดนี้ใช่ไหมคะในขณะที่ฝั่งของคุณนัทมีเรียเองเนี่ยก็พูดถึงคุณแอนทองประสมเช่นเดียวกันก็คือพูดทั้งน้ำตาค่ะว่าแอนเนี่ยคือเพื่อนคนแรกในวงการที่นัทรัก และสนิทที่สุด จนถึงวันนี้ยี่สิบกว่าปีแล้วแอนเป็นอะไรที่ยังอยู่ไม่เคยเปลี่ยนเชื่อว่าแอนรู้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันก็รักเธอไม่มีอะไรจะมาพรากความเป็นเพื่อนของเราไปได้ งานนี้ค่ะคนที่ได้เห็นคลิปดังกล่าวนะคะก็รู้สึก เสียดายในความสัมพันธ์ของคุณนัทมีเรีย แล้วก็คุณอั้มอธิชาติ แล้วก็รู้สึกประทับใจค่ะในโมเมนต์ของการที่เพื่อนเนี่ยมีการมายินดีในวันที่เรียกได้ว่า แต่งงานนะคะ บางความคิดเห็นค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป บอกว่าความรักความสัมพันธ์ของพี่แอนพี่นัทเนี่ยคือซึ้งมาก แล้วก็อยากให้พี่อั้มพี่นัทยังคงรักกัน แล้วก็ยังซื่อสัตย์ต่อกันอยู่ด้วยกันตลอดไปจังเลยค่ะ บางคนก็บอกว่าฟังคำที่แอนพูดเนี่ยสงสารนัทสุดๆ ห่วงใยกอดกอด บางคนเนี่ยก็บอกเหมือนกันนะคะว่าชอบมากเลยคำนี้ไม่มีอะไรมาพรากจากความเป็นเพื่อนเราได้ มันทำให้รู้เลยว่าเพื่อนที่จริงใจนั้นเนี่ยมีจริงๆ ใช้คำว่าเพื่อนที่แสนดีแบบได้จริงเลยค่ะ สองคนนี้เขารักกันมานานมาก ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่คนพากันไปย้อนถึงวันที่ทุกคนเนี่ยมีความสุขคุณแอนก็อวยพรให้เพื่อนรักกันนะคะ แล้วก็เป็นโมเมนต์ที่เรียกได้ว่าทำให้หลายคนที่ได้ดูเนี่ยน้ำตาคลอไปตามๆกัน ซึ้งถึงความรักที่เพื่อนมีให้ระหว่างกัน เพราะว่าคู่นี้เขาสนิทกันมาก แล้วก็รักกันมากจริงๆค่ะ
ก็คือแอน เพื่อนคนแรกในวงการ ที่นัดรักแล้วก็สนิทที่สุดจนถึงทุกวันนี้ยี่สิบกว่าปีแล้วแอน ก็เป็นอะไรที่ มันยังอยู่อ่ะมันไม่เคยเปลี่ยน แล้วนัทก็เชื่อว่าแอนรู้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็รักเธอนะ เรารู้ไม่มีอะไร ที่จะมาพรากความเป็นเพื่อนของเราไปได้
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ